ใช่เจ้าที่เรือปีเล็กจริงๆแกต้องทำ
โดยพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานนะครับได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยผู้เชิญถ้วยพระราชทานรางวัลชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ได้แก่นายศักดิ์สิทธรชุมแก้วเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธี และผู้อัญเชิญถ้วยพระราชทานรางวัลชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี ได้แก่นายสุรศักดิ์จันทรักษ์เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีครับ
แต่วันนี้เราแต่งตัววันนี้ก็ทั่วส้ม
เจ้าหน้าที่ทั้งสองท่านนะครับอัญเชิญถ้วยขึ้นเวที
ปั้น
และกราบเรียนเชิญท่านประธานนะครับเตรียมกระทำพิธีครับ
ถ่ายรูปไปไม่ช่วยหมอ อืม
ท่านประธานยืนหน้าแท่นพิธีเพื่อกระทำพิธีครับ ลำดับแรกนะครับกระทำพิธี วางถ้วยพระราชทาน แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับเรา ยืนเตรียมพร้อมนะครับ เตรียม ถวายคำนับพร้อมกันครับ ทุกทุกท่านครับคำนับครับ ขอบพระคุณท่านประธานครับ เมื่อประธานกลับมาประจำที่ เรียบร้อยนะครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญในลำดับถัดไปครับท่านรองผู้ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชจะให้เกียรติกล่าวต้อนรับกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านสมชายลีลาน้อยครับ
ไป
โรงกับปีเล็กนะ
รองกับปีเล็ก อย่างนั้นถึง คือดีนะถึง
เรียน
มัน
ท่านดรนิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ อธิบดีกรมพละศึกษา คณะผู้บริหารกรมพละศึกษา ผู้เข้าประกวดมโนราและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ผมนะครับนายสมชายลีลาน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ได้รับมอบหมายจากท่านขจรเกียรติ รักพนิชมณี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ในนามของส่วนราชการนะครับ หน่วยงาน องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอขอบพระคุณท่านดรนิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ อธิบดีกรมพละศึกษาเป็นอย่างสูง ที่ท่านให้เกียรติมา เป็นประธานในพิธีเปิดการประกวดศิลปะการแสดงพื้นบ้านโนรา ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ในงานมหกรรมภูมิปัญญานันทนาการ ท้องถิ่นภาคใต้มโนรา และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับเกียรติจากกรมพละศึกษา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้จัดให้มีการประกวดนะครับ ดังกล่าวระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า มิถุนายน จังหวัดนครศรีธรรมราชมีคำขวัญประจำจังหวัดคือ นครศรีธรรมราช เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำ ชื่นฉ่ำธรรมชาติ แร่ธาตุอุดม เครื่องถมสังกษัตริย์ มากวัดมากศิลป์ ครบศิลป์คุ้มภู ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นนครศรีธรรมราช ทั้งในเรื่องประวัติศาสตร์ ศาสนา และทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ที่มีอยู่มากหลายนะครับ รวมทั้งประชากรนะครับของเรามีอยู่ทั้งหมด หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่น กว่าคนเศษนะครับ ก็ต่างวัฒนธรรมต่างศาสนากันนะครับ มาอยู่ร่วมกันนะครับ โดยมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างทุกท่านได้เคยได้ยินคำว่า ทั้งเขาทั้งป่า ทั้งนาและเลนะครับ และสิ่งสำคัญคือเรามีวัฒนธรรม มีภูมิปัญญาท้องถิ่น ตลอดจนวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ในโอกาสนี้กระผมในนามของพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชทุกท่านนะครับ และก็ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ขอต้อนรับท่านดรนิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ อธิบดีกรมพละศึกษา ประธานในพิธีพร้อมคณะผู้บริหารกรมพละศึกษา แขกผู้มีเกียรติ และผู้เข้าประกวดมโนราทุกท่าน สู่จัจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยมิตรไมตรีและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสหน้าจังหวัดนครศรีธรรมราชจะได้รับเกียรติเช่นนี้อีก
ไอ้ก้อนน่ะ
ในโอกาสนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านดรนิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์อธิบดีกรมพละศึกษาให้เกียรติกล่าวเปิดการประกวดศิลปะการแสดงพื้นบ้านโนราชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงานมหกรรมภูมิปัญญา นันทนาการท้องถิ่นภาคใต้ มโนราต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านสมชายลีลาน้อยนะครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นท่านประธานนะครับกล่าวเปิดงานกราบเรียนเชิญท่านดรนิวัฒน์ลิ้มสุขนิรันดร์ครับ
เรียน ท่านสมชายลีลาน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เอกดรปรีชาพัฒน์ประยุทธ์เรืองกิจเจ้าพนักงานสำนักนันทนาการกรมรักษา นางไพวันศรีเทพท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช คุณพลพลยกท่านศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ท่านนายกอบจ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านนายอำเภอเมืองกรรมการผู้ตัดสินกรรมการจัดการประกวดแขกผู้มีเกียรติ ตลอดจน น้องๆลูกๆหลานๆทุกทุกทีมทุกคณะที่เข้าร่วมการประกวดในวันนี้และพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักครับ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้มอบหมายให้กรมพลศึกษาได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนประชาชน ได้เล่นกีฬาและการออกกำลังกายเพื่อประกอบและประกอบกิจกรรมนันทนาการ อย่างต่อเนื่องจนเป็นวิถีชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมในด้านของดนตรีศิลปะการแสดงพื้นบ้านจึงถือว่าเป็นการแสดงอันที่เป็นอัตลักษณ์อย่างทรงคุณค่า อันเป็นการดึงดูดความสนใจให้ประชาชนเด็กเยาวชนรุ่นใหม่ได้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นร่วมอนุรักษ์สืบสาน ให้คงอยู่สืบไป โนราโขนมโนราบ้านเรานั้นถือว่าเป็นศิลปะการแสดงพื้นเมืองอย่างหนึ่ง ของภาคใต้ นะครับถือว่าเป็นศาสตร์การรำของไทยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ขององค์การยูเนสโกตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันแสดงให้เห็นถึงบทบาท อันแข็งขันของชุมชนที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมการเรียนรู้เข้าถึงพัฒนาสงวนรักษาไว้ซึ่งประเพณีและศิลปะดังกล่าวให้แก่ชนรุ่นหลัง อีกทั้งยังเป็นการแสดงออกถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมในภูมิภาคของประเทศไทยอีกด้วย รัฐบาลจึงได้ให้ความสำคัญกับการใช้ซอฟต์พาวเวอร์เป็นเครื่องมือในการพัฒนาประเทศ ทั้งในมิติของสังคม เศรษฐกิจ วัฒนธรรม ความมั่นคง และการสร้างเกียรติภูมิเอกลักษณ์ อันเป็นภาพลักษณ์อันดีของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอาหาร ดนตรี นาฏศิลป์ ศิลปะหัตถกรรม เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจแบบยั่งยืน ผมขอชื่นชมคณะกรรมการจัดงานทุกท่านที่ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ชิ้นนี้ ที่จะทำให้เด็กและเยาวชนคนไทยได้มีโอกาสแสดงความสามารถและพัฒนาศักยภาพได้อย่างเต็มที่ และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมการประกวดในครั้งนี้จะได้สร้างชื่อเสียงเกียรติภูมิให้แก่ตนเอง โรงเรียนต้นสังกัดและประเทศชาติสืบไปในอนาคต ในนามของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระผมขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ผู้บริหารส่วนราชการทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน คณะกรรมการผู้ตัดสิน คณะกรรมการจัดงาน ตลอดจนสถานศึกษาทุกแห่งที่เข้าร่วมการจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นอย่างดียิ่ง ขออำนวยพรให้คณะโนราทุกคณะประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจฝึกซ้อมไว้เป็นอย่างดี และขอให้การจัดการประกวดดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย สมตามเจตนารมณ์ตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการประกวดศิลปะการแสดงพื้นบ้านโนรา ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงานมหกรรมภูมิปัญญานันทนาการท้องถิ่นภาคใต้ณ บัดนี้
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับที่บริเวณกลางเวทีร่วมกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านลุกขึ้นยืนพร้อมกันครับจากนี้ไปเราจะเตรียมนะครับส่งสัญญาณพิธีเปิดนะครับโดยกิมมิคของเราวันนี้จะเป็นหนึ่งในเครื่องดนตรีที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของมโนรานี่คือกลองตุ้ม